สวัสดีค่ะ อยู่กับส้มโอหวานเจี๊ยบค่ะ วันนี้ส้มโออยู่ที่งาน Big Motor Show Sale สองพันยี่สิบสาม เดี๋ยววันนี้พามาชมนะคะว่าบูธนิสสันของส้มโอเนี่ยมีรถอะไรจอดอยู่บนฟลอร์บ้างอ่ะและได้ข่าวด้วยนะว่า Nissan Kicks เนี่ยมีสีเปิดใหม่เดี๋ยวไปดูกันว่ามันเป็นสีอะไร บนบูธนิสสันของเรานะคะ จอดรถโชว์อยู่ด้วยนิสสันนาวาร่าโปร โฟร์ เอ็กซ์ ค่ะ แล้วก็อเมร่านะคะนิสสันเทอร่าค่ะ แล้วก็ Nissan Kicks พิเศษเลยสีใหม่ที่ส้มบอกไปก่อนหน้านี้ เดี๋ยวส้มพามาชมนะคะ ว่าเป็นสีอะไร ไปดูกัน นี่สี Nissan Kicks สีใหม่ของเรา ชื่อสีเขียวไทเทเนียมกากี เป็นไงบ้างคะ กับบรรยากาศภายในงานที่บูธนิสสันของเรา ลูกค้ามีสนใจรถนิสสันรุ่นไหนบ้างไหมคะ ถ้าสนใจนะคะ อยากเข้ามาเดินเล่นในงาน หรืออยากจองรถในงานเนี่ยมีแคมเปญโปรโมชั่นดีๆ มากๆเลยนะคะ ถ้าสนใจเนี่ยติดต่อได้ที่ข้อมูลด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ หรือคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวส้มโอติดต่อกลับ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย